สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผมเซียวนะครับ วันนี้เจอกันตอนเช้าเช่นเคยนะฮะ ประเด็นที่อยากจะชวนท่านคุยวันนี้เป็นเรื่องราวของ มุมมองครับ มุมมองของนักเทรดที่เป็น Market Wizard ท่านหนึ่งชื่อว่า ปีเตอร์แบรนด์ฮะท่านเป็นหนึ่งใน Unknown Market Wizard ครับหนังสือเล่มใหม่ของ แจ็คดีชเวเกอร์ครับ คนที่ เป็นเจ้าของซีรีส์ฮะ ซีรีส์หนังสือที่ชื่อว่า Market Wizard นั่นเองนะฮะ ได้แรงบันดาลใจมาจากเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Trade City นะฮะ ผมก็เจอทาง Twitter ครับ แล้วก็เห็นเขาโพสต์เลย คลิกเข้าไปดูครับ เห็นว่าน่าสนใจเขาบอกว่า นักเทรดส่วนใหญ่อะนะ ใช้ ระบบเทรดที่ดีแล้วล่ะ แต่ พวกเขาทำลายระบบนั้นด้วยการพยายามที่จะ ทำให้มันสมบูรณ์แบบครับนี่ฮะ เป็นประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจนะ จึงพยายาม ไล่อ่านแล้วก็แปลให้ท่านได้ฟังกันนะครับ แต่ถึงกระนั้นมันก็ไม่ได้เป๊ะนะครับ เพราะว่าอังกฤษผมก็ไม่ได้แข็งแรงสักเท่าไหร่ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าท่านอยากอ่านแบบเต็มๆก็สามารถไปอ่านได้นะครับ จะได้ ข้อมูลที่มันตรงกับสิ่งที่เขาสื่อนะครับ เพราะว่า ผมเองด้วยความที่อังกฤษไม่ได้เก่งนะครับ แต่อาศัยว่า ชอบ ประมาณว่า ชอบมั่วนะ <laughs> จับประเด็นนะ จับประเด็นมาตีความเองนะครับซะส่วนใหญ่นะครับ เนี่ยค่อนข้างจะเยอะครับ คือ แอดมินเนี่ยนะ คุณรูดอฟเนี่ยเขาก็คุณรอบนะฮะ เขาไปสัมภาษณ์นะครับ สัมภาษณ์เนี่ยปีเตอร์แอลแบรนด์นะครับ ไม่แน่ใจ เขาน่าจะสัมภาษณ์แหละเพราะว่าเขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจาก การสัมภาษณ์ ปีเตอร์แบรนด์ ผ่านพอดแคสต์ของ Stock Twist นะฮะ เนี่ยก็จะมีประเด็นเนี้ยที่เขาใส่เอาไว้คือนักเทรดส่วนใหญ่นะ ใช้ระบบการเทรดที่ดีแหละ แต่ว่าทำลายมันด้วยการพยายามทำให้มันสมบูรณ์แบบครับเนี่ยจริงๆ ไม่ใช่ปีเตอร์แบรนด์พูดแต่ว่าเป็นคุณโรเบิร์ต อะไรเนี่ย เพรกเตอร์อะไรประมาณนั้นนะฮะ บอกไว้นะฮะ เดี๋ยวผมสรุปให้ท่านฟังแล้วกันนะครับ ตามนี้นะฮะ คือเขาก็มีในบทความนี้เขาจะมีสรุป เนื้อหาทั้งหมดไว้ข้างบนแล้วก็ที่เหลือก็ detail นะครับ ไอ้ส่วนที่สรุปบอกว่า มันไม่มีระบบหรือกลยุทธ์เทรดไหนที่มันสมบูรณ์แบบหรอกนะ ดังนั้นเนี่ย จุดเปลี่ยน คือจุดแยกแยะ ระหว่างนักเทรดที่สำเร็จกับผู้แพ้นั้น มันจึงอยู่ที่ ความสามารถในการบริหารจัดการกับความผิดพลาดครับ และอยู่ร่วมกับจุดบกพร่อง คือพยายามควบคุมจุดบกพร่อง ควบคุม หรือไม่ก็ ลด ความแข็งแรงของจุดอ่อนครับ แล้วก็ไปเสริมจุดแข็งของมันครับ แค่นั้นเองครับ ใครก็ตามที่สามารถลดจุดอ่อนและเสริมจุดแข็งของระบบนั้นได้ คนนั้นชนะครับ ไม่ใช่ perfect นะ ไม่ใช่ทำให้ระบบ perfect แต่เพียงแค่ว่าคุณต้องรู้จักบริหารจัดการมันให้ดีที่สุดนะครับ ดังนั้นเนี่ย คุณปีเตอร์แนะนำว่าจงเลิก ที่จะพยายามเปลี่ยนกลยุทธ์การเทรด ไปเรื่อยๆครับ เพราะว่า เพียงเพื่อว่าคุณต้องการระบบที่สมบูรณ์แบบไม่แพ้เลยไม่มีครับ แต่จงยอมรับความจริงว่ายังไงซะ ทุกระบบเทรดไม่สามารถหลีกเลี่ยงการขาดทุนได้ครับ กลยุทธ์ที่ดีนั้น จะสามารถทำเงินได้ในระยะยาวครับ คือคุณไม่ควรที่จะ โฟกัส ไปที่การทำเงินระยะสั้นครับทำเงินชนะทุกครั้งแต่ว่า ให้มองเกมการเทรดเป็นระดับ100ครั้งพันครั้งครับ ถ้าระบบนั้นดีพอมันจะทำเงินได้ครับนะฮะ ผมชอบคำนี้นะคือว่า ไม่มีกลยุทธ์ใดที่จะทำเงินได้ทุกครั้ง และก็ ยูโทเปีย ไม่มีอยู่จริงหรอกโอ้คำนี้ผมชอบมากเลยนะผมเป็นคนหนึ่งที่เรียกว่าดิสโทเปียนะผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับ คำพูดของนักการเมืองครับคือ มัน เดี๋ยวผมว่าอีกทีแล้วกันเรื่องนี้ นี่คือเป็นทั้งหมดข้อสรุปนะครับแล้วก็ detail คือว่ามันมีอยู่ detail อยู่กี่ข้อนะ4ข้อนะครับ ผมว่า1คุณปีเตอร์ว่าอย่าได้ปรับเปลี่ยนสัดส่วน risk reward ให้เพี้ยนเลยครับ คือ ผมเข้าใจนะ บางทีผมก็เป็นคือว่า ผมรู้สึกว่าเอ้ย จริงๆผมจะมี risk reward อยู่ที่3-1ใช่ไหมบางทีผมก็อยากได้มากกว่านั้นน่ะ ผมเลยพยายาม เลื่อนระดับ take profit ให้ขึ้นไปเรื่อยแต่ประเด็นคือว่าพอเราเลื่อนระดับ take profit ขึ้นไปเรื่อยเลื่อน reward ให้มันสุโตขึ้นอ่ะ win rate จะต่ำลงครับคือทุกเมื่อใดก็ตามที่คุณเปลี่ยนความสัมพันธ์ risk reward ให้มัน เฉยๆไปจาก ค่ามาตรฐานนะครับ มันจะส่งผลต่อปัจจัยอื่น ที่มันมีความเกี่ยวข้องกับ เรียกว่า expectancy ต่อกำไรต่อ win rate ต่างๆนานาครับสมมุตินะถ้าคุณ ขยาย reward ให้โตขึ้น win rate จะต่ำลงครับ แต่ถ้าคุณ หด risk ให้แคบลง เพื่อหวังว่า win rate จะสูงขึ้น อาจจะไม่ได้ทำให้ผลลัพธ์ดีขึ้นก็ได้นะครับ เพราะว่าคุณจะโดน อย่างที่ผมเคยเป็นคือผม ทำ stop loss ให้แคบเนี่ย ผมก็จะโดน stop loss บ่อยครับ win rate ก็อาจจะไม่สูงเท่าที่ต้องการก็ได้ เมื่อตลาดมันไม่ดีนะ ดังนั้นเนี่ย ควร fix ครับ ควร fix ในระดับ risk reward ที่คุณทำได้เป็นประจำจะดีกว่าครับ แล้วก็ใช้ตรงนั้นให้มันดีสุดเนี่ยฮะ นี่เป็นการ ยึดมั่นในระบบที่คุณควรจะทำนะฮะ ข้อ 2 คุณต้องมีจุดยืนครับ มีสไตล์การเทรดของตนเองครับ และต้องยอมรับว่า ระบบของคุณนั้นมันไม่ perfect หรอกนะฮะ คุณต้องเจอการขาดทุน การขาดทุนเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมชาติครับ อย่าทำตัวเป็นนักเทรดประเภทที่แหม ขาดทุนไม่ได้เลย ฉันต้องชนะ 100% ฉันต้อง perfect พอเจอระบบที่ขาดทุนแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่ไปเรื่อยเนี่ย ในที่สุดคุณก็จะไม่เจออะไรเลยที่มันสมบูรณ์แบบสำหรับคุณครับ เพราะว่า ไม่ว่าระบบไหนครับ ก็ต้องขาดทุนอยู่ดีครับ เลี่ยงไม่ได้หรอก มันเป็นธรรมชาติครับ ธรรมชาติจริง คุณปีเตอร์ยังบอกว่าการเทรดนั้นเป็นการตัดสินใจภายใต้ความไม่แน่นอนของผลลัพธ์ครับ การเทรดเป็นการตัดสินใจภายใต้ความไม่แน่นอนครับ นั่นแหละ ไอ้ความไม่แน่นอนนั่นแหละ มันคือความเสี่ยงครับ แต่ ความเสี่ยงที่เราว่าเนี้ย เป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ครับ ถึงแม้คุณทำการบ้านมาดีก็ตามนะ คัดหุ้นมาดีอะไรมาก็ดีคุณโอ้โหคุณมีข้อมูลมา เป็นพิมพ์เป็นร้อยหน้าเลย แต่ว่า ตลาดมันอาจจะไม่ให้เงินคุณได้ครับ ดังนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าคุณอาจจะคิดผิดก็ได้ ขนาด Market Wizard ระดับ เทพนะ จอร์จโซรอสนี่นะ คนที่เคยโอ้โหมีผลงานการเทรดที่ถล่มประเทศบางประเทศได้พังแล้วเยิน ยังบอกเลยตัวเองคิดผิดได้ครับ Market Wizard หลายทุกคนนะครับ พอทูดอยโจนส์เองก็ตามครับ ทุกคน บอกเสมอว่าฉันสามารถคิดผิดได้ครับนี่ฮะ แต่ เซียนหุ้นทุกคนครับ รู้ว่าเสี่ยง แต่ก็ต้องลองครับ เพราะอะไรครับ ถ้าไม่เสี่ยง ก็ไม่ได้กำไรครับ ดังนั้นเนี่ยคุณต้องยอมกล้าเสี่ยง แต่ ต้องคิดเผื่อว่าถ้ามันเป็นความเสี่ยงจริงอ่ะคือเห็นไหมคุณเสี่ยงนั้นคุณจะมีโอกาสเจอผลลัพธ์คือทั้งโอกาสและเสี่ยงใช่ไหม มันเป็น 50-50 อ่ะแต่ว่าเมื่อไรก็ตาม คุณก็ต้องคิดเผื่อว่าเอ๊ะถ้าการเทรดครั้งนี้มันเป็นความเสี่ยง คุณจะหนีตรงไหน คุณจะยอมเสียแค่ไหน แต่ถ้ามันเป็นโอกาสมันให้โอกาสเราให้เงินเราเนี่ยคุณจะ เก็บกำไรที่เท่าไหร่เนี่ยคิดแบบนี้ครับก็พอครับ ถ้าคุณคิดเผื่อความเสี่ยงยอมรับมันแล้วก็ทำตามระบบของคุณตามบล็อกการทำเงินคุณไปเรื่อยเนี่ยรับรองว่ายังไงซะ คุณก็จะได้กำไรครับ คุณปีเตอร์ชอบผมชอบที่คุณปีเตอร์บอกว่าคุณต้องยอมรับนะ ยอมรับได้ว่าการเทรดคือตัวคุณครับเนี่ย การเทรดคือตัวคุณ ตัวคุณคือระบบเทรดครับ สำคัญนะข้อนี้นะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือผมเองจากประสบการณ์เองนะ พอเรา พัฒนาระบบเทรดไปเรื่อยเนี่ยคือพยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นไปเรื่อยในสุดแล้ว มันจะสะท้อนความเป็นตัวตนเราครับสะท้อนความเป็นบุคลิกความชอบ สะท้อนกับเวลาว่างสะท้อนมุมมองเราหมดทุกอย่างนะครับเนี่ย การเทรดคือตัวเราจริงๆนะฮะ ดังนั้นคุณลองกลับย้อนมาดูตัวเองแล้วจริงๆอะเราเองก็ไม่ได้เป็นคน perfect นะใช่ไหม มีทั้งข้อดีและข้อเสียมีทั้งมีทั้งจุดที่มันยอดเยี่ยม คือภูมิใจตัวเองอะและจุดที่คุณแบบไม่พอใจตัวเองก็มีเช่นกันใช่ไหมดังนั้นเนี่ยอย่าไปได้คาดหวังว่าคุณจะ perfect แต่จง มองว่าเอ้ย เรายังมีจุดดีอยู่นะเนี่ยข้อดีเราเนี่ยข้อนี้แหละเนี่ย การเทรดเช่นกันครับ คุณต้องยืนหยัด กับสิ่งที่เรียกว่า edge edge ก็คือว่าระบบเทรดที่มัน generate positive expectancy ให้คุณนะ ทำตาม ระบบเทรดนั้นก็เพียงพอครับระหว่างทางมีแพ้แน่นอนครับมีแพ้มีบ้าง มีแพ้ระหว่างทาง มีชนะระหว่างทางแต่ว่าเมื่อไรก็ตามครับ ที่คุณแพ้เสียให้น้อยครับเมื่อคุณชนะ ทำให้ได้มากสุดตามระบบที่คุณ มี ซึ่งมัน generate สิ่งที่เรียกว่า positive expectancy ได้นั่นแหละคือ edge ครับทำตามนั้นก็พอครับนะฮะ ข้อ3ครับ คุณมีหน้าที่ ทำตามกระบวนการให้ดีที่สุดครับ ไม่ใช่ ทำให้มันสมบูรณ์แบบครับ เอาใหม่นะครับอันนี้ผมอาจจะงงๆนิดนึงคือ คุณมีหน้าที่คือ ทำให้ดีที่สุดครับไม่ใช่สมบูรณ์แบบที่สุดครับ คุณมีหน้าที่ทำให้มัน สมบูรณ์แบบ <laughs> เอาใหม่นะครับคุณมีหน้าที่ทำให้ดีที่สุดครับไม่ใช่สมบูรณ์แบบที่สุดนะฮะ ตามนี้นะตามนี้นะ ทำให้ดีที่สุด ไม่ใช่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วก็สุดท้ายข้อ4ครับ ถ้าคุณลองเทรด ด้วยกลยุทธ์หนึ่ง เป็น100 ครั้ง แต่ไม่กำไรนะครับต้องกล้าเปลี่ยนนะ อย่าดันทุรังครับเพราะว่ามันอาจจะไม่เหมาะสมกับตัวคุณก็ได้ครับนี่ฮะ นี่เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนักเทรดส่วนใหญ่ใช้ระบบเทรดที่ทำเงินได้อยู่แล้ว แต่ที่ไม่สำเร็จเพราะว่ายอมแพ้ไม่เป็นอยากให้มัน perfect ครับคือ อย่าได้พยายาม perfect แต่จงยอมรับว่ามันมีทั้งจุดแข็งและจุดอ่อน จงยึดมั่นกับ edge ของคุณครับ ระบบที่เป็น positive expectancy ทำไปเรื่อยครับ อาจจะมี แพ้บ้างระหว่างทางชนะบ้าง แต่ถ้าแพ้เสียน้อย ถ้าชนะได้กำไรมากนี่รับรองว่ายังไงซะระยะยาวคุณกำไร คุณปั้นพอร์ตโตแน่นอนครับ ตอนนี้นะครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ